はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Stella Sora นะครับ เกมกาชาน้องใหม่แกะกล่องจากค่ายโยสตาร์นะครับ ก็เพิ่งจะเปิดตัวกันไปเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2025 นะครับ ซึ่งเปิดตัวมาเนี่ยก็ดราม่าเต็มเลย <laughs> มีดราม่ากันหลายเรื่องมาก แล้วก็หนักสุดเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัวตู้กาชานะครับซึ่งในคลิปนี้บอกก่อนว่าผมไม่ได้จะมาพูดถึงเรื่องดราม่าแต่จะขอมาอธิบายนะครับว่าระบบกาชาในช่วง patch แรกของตัวเกมเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างหลายคนก็อาจจะแบบเคยเล่นเกมกาชากันมาก่อน แล้วก็อาจจะแบบไปชินกับเกมกาชาเกมนู้นแบบว่ามีเรื่องของตัวจำนวนของการันตีบาบาว่าไปนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยมันก็มีการันตี แต่มันก็ไม่มีการันตีเหมือนกัน ก็จะเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาพูดถึงกันนะครับแต่ก่อนจะไปเริ่มก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วผมก็จะทำคลิปดีๆแบบนี้มาพูดถึงกันอยู่เรื่อยๆนะครับงั้นก็มาเริ่มกันเลย ตอนนี้ก็จะอยู่ที่หน้าเมนูหลักของตัวเกมกันแล้วนะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยมันจะมีคำว่า Recruit ก็คือมันจะเป็นการสุ่มตัวตู้กาชานั่นเองนะครับซึ่งสำหรับตู้กาชาของเกมนี้เนี่ยมันจะแบ่งเป็น2ส่วน ก็คือส่วนที่เป็นแบบ Pick up เป็น Limited นะครับทางเกมจะเรียกว่าเป็น Limited กันละเนอะซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นตู้แบบจำกัดระยะเวลานะครับ แล้วก็จะมีการบอกเวลาไว้ด้วยว่าตัวตู้เนี่ยจะอยู่ไปอีกกี่วันอย่างเช่นอันนี้ก็คือประมาณสัก 20 วันก่อนตู้นี้มันจะหายไปนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นแบบ permanent ก็คือแบบเป็นตู้ถาวรนะครับก็คือแบบมีตู้ถาวรกับตู้ pick up แบบเป็น limited ที่แบบมีการจำกัดระยะเวลาประมาณนี้ แล้วก็ตัวตู้เนี่ยจะเป็นอีก 2 ส่วนก็คือจะเป็นส่วนของ Taker กับ Disc Taker นะครับเปรียบเสมือนกับเป็นตัวละครนะครับ คือในเกมนี้มันใช้คำว่าเป็นแบบนักเดินทางใช่ไหมแล้วก็ disc เนี่ยมันก็คือเป็นแผ่นเพลงที่เปรียบเสมือนกับเป็นอาวุธของตัวละครนะครับ ซึ่งทั้งแบบ Limited เนี่ยก็แบ่งเป็น 2 ส่วน แล้วก็ตู้ถาวรเนี่ยก็แบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าหากเป็นแบบดาวสูงสุดเนี่ยมันจะเป็นแบบ 5 ดาว ก็จะเห็นนะครับว่าอันนี้ก็คือมันจะเป็นแผ่น disc แบบ 5 ดาว ซึ่งตู้ disc กับตู้ตัวละครแบบ 5 ดาวนะ มันจะแยกกันไปเลยนะครับ ก็คือถ้าหากใครที่ต้องการตัวละครก็เปิดเป็นตู้ Taker ที่ถ้าหากมีสีรุ้งออกมาเนี่ย มันการันตีเลยว่าเป็นตัวละครแน่นอน มันจะไม่มีทางหลุดมาเป็นตัวแบบแผ่น disc 5 ดาวกันอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเห็นว่ามันจะมีแบบเป็นทั้งตัวละครกับ disc แยกจากกันในส่วนของ 5 ดาวนะ แต่ว่าถ้าหากเป็นแบบ 4 ดาวเนี่ย ถ้าหากเป็นตัวตู้แบบตัวละคร มันยังมีโอกาสหลุดมาเป็น disc กันได้ ก็อันนี้จะเป็นข้อจำกัดของตัว 5 ดาวเฉยๆนะว่า 5 ดาวเนี่ยตัวละครส่วนตัวละคร disc ส่วน disc ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรื่องต่อไปก็จะเป็น rate เปอร์เซ็นต์การออกกันบ้างนะครับในเกมนี้เนี่ยมันจะมีกาชาเป็นระดับแบบ 5 ดาว 4 ดาว แล้วก็ 3 ดาวจะต่ำที่สุดนะครับ ซึ่งโอกาสออกดีสุดแบบสีรุ้ง 5 ดาวเลยเนี่ยจะมี rate เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 2% นะครับเกมนี้โอกาสออกสีรุ้ง 5 ดาวเนี่ยจะอยู่ที่ 2%ส่วน 4 ดาวจะอยู่ที่ 8%นะครับ แล้วก็ที่เหลืออีก 90%เนี่ยก็คือจะเป็น 3 ดาวนะครับ นี่จะเป็น rate เปอร์เซ็นต์ที่เหมือนกันในทุกตู้กันเลยนะครับ ทั้งตัวละครเอ่ยตัวแผ่น disc ตัวอาวุธเนี่ยโอกาสออก 2% 5 ดาว 8%สำหรับ 4 ดาว แล้วก็รวมไปถึงแบบตู้ limited ตู้ pick up กันด้วยนะครับว่าจะมี rate นี้เนี่ยเหมือนกันในทุกตู้กันเลยอ่ะนี่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว rate กาชาของเกมนี้ที่จะอยู่ทั้งหมด 2%สำหรับดีสุด แล้วก็รองลงมาแบบ 4 ดาวเนี่ยจะเป็น 8%ด้วยกันนะครับ แล้วก็ทีนี้ถัดมาเนี่ยก็คือจะเป็นแบบการันตีอ่ะเอาการันตีแบบง่ายๆก่อนนั่นก็คือการันตีแบบ 4 ดาวอ่ะสำหรับตัว 4 ดาวนะครับโอกาสออกมันจะอยู่ที่ 8%ใช่ไหมซึ่งมันจะมีการันตีส่วนของ 4 ดาวด้วยนะครับว่าในการเปิดครบทุกๆ 10 ครั้ง จะมีการันตีแบบ 4 ดาวให้เสมอ ก็คือถ้าหากว่าเราสุ่ม 10 ครั้งไปแล้วเนี่ย แล้วแบบออกเกลือตลอดเลย ครั้งสุดท้ายเนี่ยมันจะการันตีว่ายังไงคุณก็ได้ 4 ดาวกันอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งในครั้งที่ได้ตัว 4 ดาวการันตีเนี่ยจะมีโอกาสออก 4 ดาวอยู่ที่ 98%เลย แล้วก็ 5 ดาวเนี่ยก็ยังคงเป็น 2%เหมือนเดิมกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลที่มีการเขียนเอาไว้นะ แต่ว่าสรุปง่ายๆก็คือทุก 10 ครั้งเนี่ยการันตีสีเหลืองอย่างแน่นอนนะครับทีนี้ถัดมาเนี่ยจะเป็นการันตีแบบ 5 ดาวกันบ้าง เริ่มจากอะไรก่อนดีเนาะเริ่มจากตู้ pick up ก่อนเลยก็แล้วกันมาสำหรับตัวตู้ pick up นะครับที่แบบเป็นแบบตู้ limited ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีการันตีหน้าตู้กันอยู่ด้วย ซึ่งการันตีตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ 120 roll ตรงนี้จะมีการเขียนเอาไว้นะครับว่า 120 remaining recruit to claim ก็คือเราสามารถรับตัวละครหน้าตู้ตอนนั้นเนี่ยในการสุ่มครบ 120 roll นะครับการสุ่ม 120 roll นั้น ได้ตัวละครหน้าตู้ Pick Up Limited ตอนนั้นกันอย่างแน่นอน แต่ว่า one time only หรือก็คือรับได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่แบบว่าต้องการจะแบบปั้นตัวละครแบบหาตัวละครซ้ำมาอัปเกรดดาวเพิ่มขึ้นเนี่ยไม่มีการันตีแล้ว การันตีตรงนี้นะครับ 120 roll นั้นจะมีแค่ครั้งเดียวต่อตัวตู้เท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถเช็ค detail ได้ด้วยนะ มันจะมี detail บอกอยู่นะครับว่า 120 ตรงนี้เนี่ย มันจะมีการสะสมในตัวตู้นี้ แล้วก็ได้รับหน้าตู้เนี่ยกันอย่างแน่นอนใช่ไหมแล้วก็บอกไว้ด้วยว่ารางวัลเนี่ยรับได้แค่ครั้งเดียวต่อแบนเนอร์ต่อตู้ และจะมีการ reset ในตู้ต่อไปก็คือถ้าหากว่าตู้กาชาตู้นี้นะครับ ตู้ limited เนี่ยเวลาจบลงแล้วปุ๊บ เราใช้การันตี one time only ไปแล้ว ตู้ต่อไปเนี่ยก็จะมีการ reset เรื่องเกี่ยวกับการได้รับตัวละครหน้าตู้ one time only เนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็น 120 roll นะครับ แต่ว่า จำนวนครั้งตรงนี้นั้นไม่ส่งต่อไปตู้ต่อไปนะครับ It cannot be carry over to the next banner ก็คือถ้าหากว่าอย่างเช่น เราสุ่มกาชาไป 50 roll และยังไม่ถึงการันตีใช่ไหมไปตู้ต่อไปปุ๊บ แบบตู้นี้หมดอายุไปแล้ว ตู้ต่อไปมาปุ๊บ ก็จะ reset ไปกลับไปเป็น 120 ใหม่ ก็คือมันจะไม่ส่งต่อไปตู้ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเปิดแบบรับการันตีของหน้าตู้เนี่ย วางแผนกันให้ดีๆก็แล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าไม่ถึง 120 roll และรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ดวงกุดดวงเกลือกันซะเหลือเกิน ก็อาจต้องแบบยอมชั่งใจแบบยอมข้ามเก็บการันตี แล้วก็ค่อยเปิดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นส่วนของการันตีหน้าตู้ แต่ว่ามันมีการันตีของ 5 ดาวอยู่กันด้วยนะครับ มาดูที่detail กันอีกครั้งนะครับสำหรับตัวละคร 5 ดาวเนี่ยจะมีโอกาสออกอยู่ที่ 2%ใช่ไหมแล้วก็จะมีการการันตีนะครับอยู่ที่ 160 roll ก็คือตลอด 159 roll เนี่ยเราดวงกุดดวงเกลือมาก ไม่ได้ 5 ดาวเลยได้แต่ 3 กับ 4 ดาวนะครับ ในครั้งที่ 160 เนี่ยมันจะการันตีให้ 5 ดาวอย่างแน่นอนก็คือมีการันตี 5 ดาวเนี่ยอยู่ที่ 160 roll นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเหมือนกันทั้งแบบตู้แบบ Limited Pick Up แล้วก็ตู้ Permanent ตู้ถาวรนะครับว่าจะมีการการันตีแบบ 5 ดาวเนี่ยให้ตอน 160 roll เสมอ แต่ว่าถ้าเป็นแผ่น disc ล่ะถ้าเป็นแผ่น disc แบบเป็นตัวอาวุธนะครับ จะมีจำนวนที่น้อยกว่าก็คือจะเหลืออยู่แค่ 120 roll 160 roll สำหรับตัวละครและ 120 roll สำหรับตัว disc ตัวอาวุธนะครับ อันนี้จะเป็นโอกาสออกแบบเป็น 5 ดาวกันนะ ซึ่งสำหรับตัวตู้แบบถาวรนะครับ มันจะเป็นตัวตู้ที่ไม่มีการ pick up ไม่มีการแบบเป็นตัวหน้าตู้ใช่ไหมก็คือถ้าหากว่าโอกาสออกมาปุ๊บ ก็เป็นการสุ่มไปเลยว่าอย่างเช่นตัวถาวรตอนเนี้ยมันจะมีเป็นทั้งหมด 7 ตัวละครนี้นะครับ ก็คือเป็นการเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์ไปเลยว่าโอกาสออกเนี่ยจะอยู่ที่ 0.28%สำหรับตัวละครที่เป็นแบบ 5 ดาวของตัวตู้ถาวรในตอนนี้ที่มีทั้งหมด 7 ตัวละครนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นแบบตู้ limited ล่ะ ถ้าเป็นตู้ pick up ตู้ limited นะครับ ก็จะมี rate อยู่ที่1%สำหรับตัวละครหน้าตู้ ก็คือตัวละครหน้าตู้เนี่ยมันจะมีโอกาสออกมากกว่าในขณะที่ตัวอื่นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ออกก็จะน้อยกว่าตามกันไปประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของ Pick Up ที่มันจะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ rate ขึ้นมาว่าตัวละคร 5 ดาวเนี่ยมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์โอกาสออกนะ แล้วก็ยังมี 4 ดาวเพิ่มเปอร์เซ็นต์ด้วย ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นแบบ 4 ดาวที่จะมีโอกาสออกเพิ่มเติมมากขึ้นในตัวตู้นั้นๆนะครับ ซึ่งถ้าหากเป็นตัวละครเนี่ยโอกาสออกหน้าตู้นั้นมันจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 50%เลย 50%ตรงนี้นะครับ มันคิดจาก 2%ก่อนนะ ก็คือใน 2%เนี่ย ถ้าหากว่าเราออกรุ้งมาปุ๊บแบบเป็น 5 ดาวเลย ก็มีโอกาส 50% ครึ่งหนึ่งที่จะออกหน้าตู้ และอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันก็จะหลุด rate ไปที่ 5 ดาวตัวอื่น อ่ะ อันนี้จะเป็นเรื่องของตัว pick up นะครับว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มให้กับตัวละครหน้าตู้เนี่ยโอกาสออกมากขึ้นนะ แต่ก็จะมีโอกาสที่มันก็อาจจะหลุดไปเป็นตัวละครอื่นก็ได้ แล้วก็ตัวแผ่น disc นั้นก็จะคล้ายๆกัน แผ่น disc นะครับจะมีโอกาสออกอยู่ที่ 75%อาจจะเห็นนะครับว่า rate ของตัว disc เนี่ยจะเยอะกว่าตัวละคร ตัวละครเนี่ยโอกาสออกแบบถ้าหากออกลุ่มมาปุ๊บมีโอกาสครึ่งๆเลยที่จะได้เป็นหน้าตู้หรือจะหลุดตู้กันไป แต่ถ้าหากเป็นแผ่น disc ปุ๊บโอกาสออกเนี่ยจะอยู่ที่ 3 ใน 4 75%แล้วก็อีก 25%เนี่ยก็จะหลุดไปเป็น disc 5 ดาวแผ่นอื่นประมาณนี้นะครับ อาจจะเห็นว่าแผ่น disc เนี่ยถ้าหากเป็นแบบนี้ก็คือโอกาสออกอยู่ที่ 1.5% นะครับ ในขณะที่ของตัวละครเนี่ยจะอยู่ที่1%ด้วยกันกันละนะนี่จะเป็นเรื่องของตัว rate ที่มีเรื่องของตัวแบบอะไรนะการันตี แล้วก็เรื่องของตัว pick up นะครับว่าเปอร์เซ็นต์ของตัวหน้าตู้เนี่ยมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาทั้งแบบ 5 ดาว แล้วก็ 4 ดาวกันด้วยนะครับ แล้วทีนี้คำถามต่อไปเลยเนี่ยหลายคนอาจจะชินกับเกมที่มันมีการแบบถ้าหากเราเกิดหลุดขึ้นมา แล้วก็ครั้งต่อไปเนี่ยมันจะมีการันตีสมมติว่าเราสุ่มกาชาไปนะครับ ครั้งเนี่ยเราสุ่มแบบโอ้ยดวงซวยจังเลย ดันหลุด 50% ไปเป็นตัวละคร 5 ดาวตัวอื่นใช่ไหมแล้วในครั้งต่อไปเนี่ยมันจะมีการันตีไหมคำตอบก็คือไม่มีนะครับเท่าที่ผมแบบลองนั่งอ่านเองแล้วก็จากที่ถามคนใน live stream เนี่ยก็ได้ข้อสรุปว่าถ้าหากเราเกิดแบบ หลุดหน้าตู้ไปปุ๊บครั้งต่อไปที่ได้ 5 ดาวเนี่ยก็จะมีโอกาสหลุดต่อไปอีกได้เหมือนกัน ก็คือมันจะไม่มีการการันตีนะครับ ซึ่งนี้ผมขอยกตัวอย่างเกมอย่าง Zenless Zone Zero อ่ะ Zenless Zone Zero นะครับ เกม CCC เนี่ยมันจะมีการบอกเขียนไว้เลยนะครับว่าถ้าหากแบบเราเกิดได้ตัวละครแบบ rank S ก็คือเป็น 5 ดาวของเกมนั้นนะครับ เกิดได้ rank S มาแล้วเกิดหลุดเป็นตัวละครอื่นที่ไม่ใช่หน้าตู้ปุ๊บในการสุ่มครั้งต่อไป มันเขียนไว้เลยว่าจะการันตีได้หน้าตู้กันอย่างแน่นอน อันนั้นจะเป็นของฝั่งเกมนู้นใช่ไหมแต่ว่าเกมนี้เนี่ยเท่าที่ลองอ่านถามทุกคนดูแล้ว ก็คือได้ข้อสรุปว่าไม่มีนะครับ หรือก็คือการการันตีหน้าตู้เนี่ยมันมีแค่ตัวละครที่เป็น 120 roll one time only เท่านั้นที่มันการันตีให้คุณอะอย่างแน่นอนกันเลย แต่ว่าถ้าหากอันนี้จบลงแล้วเราได้รับตัวละครมาตอน 120 roll แล้ว แล้วดูในระหว่างทางอะไรก็แล้วแต่กันไปนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็คือดวงล้วนๆ อย่างตัวละครเนี่ยโอกาสออกแบบโดยรวมก็คือเป็น 1%ใช่ไหมส่วนตัวอาวุธ ตัวอาวุธเนี่ยจะอยู่ที่ 1.5% ก็คือถ้าหากเป็นตัวอาวุธเป็นแผ่นดินนะครับจะมี rate เปอร์เซ็นต์เนี่ยที่เยอะกว่าแต่ถามว่ามีโอกาสหลุดไป 25% ไหมมันก็มีผมเชื่อครับว่าใครเล่นเกมกาชามาหลายเกมเนี่ยน่าจะเคยเจอแบบเพื่อนหรือคนรู้จักหรือว่าคนในกลุ่มที่แบบว่าผมเปิดแบบอย่างเงี้ยตู้ 75% เนี่ยออก 25% สัก 2-3 รอบติดกันมันมีนะครับเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้และลองคิดภาพว่าการการันตี5ดาวอย่างแผ่นดินเนี่ยมันคือแบบ120โลอ่ะ120โลนี่คือกว่าจะเก็บได้นะครับไม่ง่ายนะ120โลหรือว่าจะ160โลของตัวละครเนี่ยเก็บยากมากๆแล้วก็การเปิดกาชาแต่ละครั้งนะครับในเกมแบบของตัว Stella Sora เนี่ยมันจะใช้เพชรอยู่ที่ 3,000 ต่อการเปิด10โลก็คือสุ่ม1โลอ่ะต้องใช้300แล้วถ้าหากว่าเรามาดูราคา
ななの？
เรามาดูที่แพ็กเกจเพชรกันหน่อยกันละกันนะครับซึ่งที่ผมขอเทียบจากแพ็กเกจเพชรให้ดูกันละกันนะอย่างเช่นแพ็คแบบแพงสุดเลยที่แบบมีความคุ้มค่าที่สุดนะครับก็คือจะเป็น99เหรียญก็คือนี้ผมขอตีเป็น100เหรียญไปเลยกันละกันนะครับก็จะประมาณสัก 3,200 บาทเห็นจะได้สำหรับแพ็คนี้แล้วก็การได้รับตัวเพชรเนี่ยจะอยู่ที่ 8,500 8,500 เนี่ยหรือก็คือสุ่มได้แค่ประมาณสัก20โลนิดๆเกือบๆจะ30โลนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยก็เรียกได้ว่าตกไปก็เกือบจะ10โลเนี่ยเกือบเกือบ1,000 บาทเลยนะอันนี้แบบไม่รวมโปรโมชั่นนะครับแบบว่าบางทีก็อาจจะแบบมีของโบนัสในการซื้อครั้งแรกหรือไม่ก็จะเป็นแพ็กเกจแบบในราคาย่อมเยาวแบบมีการ limit อะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าใครแบบเป็นปาวาเป็นสายเติมเลยเนี่ยแล้วแบบต้องซื้อแบบแพ็คเพชรโลๆเพราะว่าแพ็กเกจอื่นหมดแล้วเนี่ยเรียกได้ว่า10โลนะครับตกอยู่ที่เกือบเกือบ1,000 บาทกันเลยทีเดียวและลองคิดสภาพนะครับว่าการันตีอ่ะอย่างตัวละครเนี่ย160โลถ้าหากคุณเกินสุดๆนะครับคุณเสียเงินเป็นหมื่นนะ <laughs> นี่ก็เลยเป็นหนึ่งในสาเหตุนะครับว่าทำไมถึงมีดราม่าเรื่องนี้เพราะว่ากาชาที่แพงและการันตีที่ลึกแถมถ้าหากเป็นตู้ pick up ตู้ limited เนี่ยเราเกิดหลุดขึ้นมารอบหน้าก็ไม่การันตีด้วยคือบางเกมอะรอบหน้ามันจะมีการันตีให้ซึ่งนั้นก็เป็นข้อดีที่แบบว่าดึงผู้เล่นให้อยู่ได้นานมากขึ้นมีกำลังใจแบบให้แบบว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราหลุดครั้งเนี่ยครั้งหน้าเราการันตีแล้วว่าแต่เกมนี้ในตอนนี้ไม่มีนะครับซึ่งอันนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็น patch แรกของตัวเกมกันนะซึ่งตอนเนี้ยก็มีเสียงบ่นคำวิจารณ์จากผู้เล่นกันเยอะมากไม่แน่ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการการันตีเข้ามาก็เป็นได้ซึ่งอันนี้ก็รออัปเดตกันต่อไปกันแล้วกันนะครับซึ่งใครที่มีความเห็นยังไงก็รอมาคอมเมนต์กันดูกันแล้วกันนะครับซึ่งอันเนี้ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกาชาของเกมนี้ที่มีเรื่องของการันตีหน้าตู้ให้เฉพาะแค่ตัวละครแค่120โลแค่ครั้งเดียวเท่านั้นที่เหลือก็คือสุ่มดวงตัวอาวุธก็ไม่มีการันตีสุ่มดวงกันเท่านั้นแต่ว่าจะมี rate ที่เยอะกว่าหน่อยแต่ถ้าหากใครดวงดีจะจัดเนี่ยออก 25% รัวๆก็ตามนั้น โอเค และนี่ก็เป็นรายละเอียดของระบบกาชาของเกม Stella Sora ใน patch แรกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจากเสียงบ่นของผู้เล่นตอนนี้เนี่ย จะมีการปรับปรุงต่อในอนาคตกันหรือเปล่า ก็ถ้ามีการปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็ค่อยมาอัปเดตกันต่อไปกันละกันนะครับ ทั้งเรื่องของ rate เปอร์เซ็นต์เอ่ยการันตี 5 ดาว การันตีหน้าตู้อะไรแบบนี้เนี่ย ซึ่งอันนี้นะครับอันนี้ขอมาพูดถึงเรื่องที่ว่าถ้าใครที่ต้องการตัวละครหน้าตู้อย่างตอนนี้นะครับที่จะเป็นของตัวน้องจิโตเซตเนี่ยถ้าหากใครต้องการน้องจิโตเซตนะครับก็คือจะแนะนำว่าให้ใช้วิธีการ reroll ก็คือทำการ reroll แบบว่าเปิด 10 ครั้งเนี่ยถ้าหากไม่ได้ตัวละครหน้าตู้ ก็ทำการรี ID ทิ้ง ลบ ID ทิ้ง แล้วก็ทำการเล่นใหม่ แล้วก็สุ่มวนกันไปเรื่อยๆนะครับ ยังไง 2%เนี่ย มันก็ต้องแบบมีออกมาสักครั้งหนึ่งละหน้า แต่ต้องใช้เวลากันค่อนข้างนานกันหน่อยนะครับอ๋อแล้วก็สลับตัว One Time Only ขอเสริมเพิ่มเติมนะครับ 120 roll เนี่ย เราจะรับตัวละครหน้าตู้อย่างแน่นอนใช่ไหมแต่ว่าสมมติว่าเราทำการสุ่มครบ 10 ครั้งแรก แล้วออกน้องจิโตเซะเลย ตอน 110 roll ที่เหลือเนี่ย ก็ยังได้รับน้องอยู่นะบอกก่อนว่า 120 roll ตรงนี้นะครับ มันจะไม่ได้รีทันทีตอนที่เราได้ตัวละครตัวน้องมาแล้ว อันนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการได้รับการันตีในตอน roll ที่ 120 กันให้อย่างแน่นอน แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยได้น้องจิโตเซมา 2 ตัว 3 ตัว ตรงนี้ก็จะมีการนับจำนวนกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีการแบบว่า เอ้ย ได้รับจิโตเซมาแล้วนี่ทำการเอาตรง 110 โลนี้ออกไม่มีนะครับ 110 โลเนี่ยมันจะอยู่ไปยาวๆเลยจนกว่าเราจะทำการสุ่มได้ครบตามจำนวนนะครับ ก็เป็นข้อดีของระบบแบบ one time only แล้วนะ แต่ว่าที่ไม่ดีเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการันตีที่มันเป็นแบบ แบบอะไรนะ ไม่มีการการันตีแบบชัวร์ๆถ้าหากว่าเราเกิดหลุดขึ้นมา ก็คือถ้าหากเกิดหลุดขึ้นมาเนี่ยครั้งต่อไปก็ยังมีโอกาสหลุดแบบต่อเนื่องกันต่อไปได้ก็ระวังเรื่องของการเปิดกาชา แล้วก็วางแผนให้ดีๆนะครับว่าถ้าหากใครที่ต้องการหน้าตู้ตัวได้จริงๆเนี่ยขอให้เก็บงบให้พอ เพราะจากนี้ไปเนี่ยเราก็ใช้วิธีการ reroll ไม่ได้ละ เราก็ต้องแบบเล่นกันต่อไปเรื่อยๆ วางแผนเปิดตู้กันให้ดีๆต่อไปกันแล้วกันนะครับซึ่งสำหรับบิวในตอนแบบแผนแรกในตอนนี้เนี่ย
にゃん。にゃにゃ
มันจะแบบว่าไม่ได้เป็นตัวละครจ๋าขนาดนั้นเล่นตัวอวยไปได้เลยนะครับ
にゃお、
ถ้าหากว่าใครที่ชอบตัวละครไหนแบบว่าใน
ボス。
list ของตัวกาชาเนี่ยเราชอบตัวละครนี้เราก็ได้ตัวละครนั้นไปก็ได้ หรือถ้าหากใครที่ไม่สนใจใครแบบพิเศษเนี่ยได้ตัวละครอะไรมา ก็คือเล่นจัดบิวไปตามนั้นกันได้เลยนะครับไม่ต้องซีเรียสแบบว่าเอ้ยนี่คือตัวละคร meta คือในตอนนี้เนี่ยถ้าที่ลองดูมานั้น ตัวละครมันจะแบบไม่ได้แบบ meta กระโดดขึ้นจ๋ากันสักขนาดนั้นนะครับ ก็คือสามารถเล่นตัวอวยกันไปได้ก่อน แล้วก็จากนี้ไปเนี่ยก็ค่อยๆทำการเก็บทรัพยากร แล้วก็ถ้าหากว่ามีตัวละครที่ถูกใจน่าเปิดจริงๆเนี่ยก็ค่อยเปิดแบบตูมเดียว 120 โลเพื่อแบบว่ารับการันตีต่อไปก็ทำแบบนี้น่าจะ work กว่ากันนะ อันนี้ก็แบบเป็นหนึ่งในคำแนะนำกันละกันนะครับสำหรับใครแบบว่าไม่ได้แบบมีแบบเป็นสายเติม เป็นสายงบน้อยอะไรแบบนี้เนี่ยวางแผนเปิดกาชากันให้ดีๆกันแล้วกันนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดข้อมูลที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับใครมีคอมเมนต์เรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มากันได้
にゃん。にゃにゃにゃお、ボス。うん。
อยากจะให้ตัวเกมปรับปรุงยังไงเนี่ยก็ลองไปคอมเมนต์ให้กับฝั่งของ Develop ดูกันละกันนะครับ
今のは猫じゃなくて、私。
ตอนนี้เรียกได้ว่า เสียงบ่นมาเต็มมากก็ไปช่วยเป็นอีกเสียงหนึ่งเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยปรับเกมแบบมันดีกว่านี้หน่อยคือเกมเนี่ยที่ผมอุตส่าห์มาเล่นเนี่ยด้วย art แบบล้วนๆเลยนะคืองาน art มันสวยมากแต่ว่าระบบกาชาตอนนี้ที่แบบความแพงการันตีก็ไม่มีหน้าตู้ด้วยมีแค่ one time เท่านั้นซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ปรับปรุงกันต่อไปกันแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่อยากให้ผมทำข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเกมนี้มาอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มากันได้เดี๋ยวจะได้นำเรื่องนั้นนะมาทำเป็นคลิปกันต่อไปก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน